อบจ.สงขลาเดินหน้าสนับสนุนต่อเนื่อง เปิดห้องเรียนมหาวิทยาลัยแห่งความสุขรุ่นที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา 6 มีนาคม 2568 นายจรัส ชุมปาน ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการพัฒนาสังคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำด้านสุขภาพผู้สูงอายุ มหาวิทยาลัยแห่งความสุขประจำปี 2568 ภายใต้โครงการอบรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชนแบบบูรณาการ วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความรู้ในการดูแลตนเอง สร้างประสบการณ์เพิ่มพูนศักยภาพในการเป็นแกนนำสุขภาพด้านผู้สูงอายุ และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมในสังคม กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุในจังหวัดสงขลา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน 60 คน ซึ่งวันนี้เป็นการรวมกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องของมหาวิทยาลัยทั้งสองรุ่น จัดชุดการแสดงมาร่วมต้อนรับสมาชิกมหาวิทยาลัยแห่งความสุขรุ่นที่ 3 โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความครึกครื้นสนุกสนาน โดยช่วงกิจกรรมสันทนาการ ได้รับเกียรติจากวิทยากรโรงพยาบาลหาดใหญ่ และเทศบาลเมืองควนลังให้ความรู้ กิจกรรมมหาวิทยาลัยแห่งความสุข เปิดการเรียนการสอนทุกวันพฤหัสบดีระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม 2568 ณ ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และสถานที่อื่นภายในจังหวัดสงขลา